ตัวนี้จะเป็นปูอัดชุบแป้งทอดนะคะ ความพิเศษของเราก็คือเราจะปรุงรสแป้งด้วยนะ เราก็เริ่มต้นจากซื้อปูอัดมา อันนี้กบซื้อมา2แพ็คนะคะ แล้วก็แกะพลาสติกออก ตัดเฉียงๆนะ ให้มันน่ารักน่ารักนิดนึงนะคะ แล้วก็วางพักไว้ ในส่วนของแป้งเราใช้แป้งทอดกรอบใช่ไหม กบจะใส่น้ำแข็งลงไปประมาณ3ช้อนโต๊ะนะ หนึ่งถุงเล็กนะ แป้งทอดกรอบ1ถุงเล็ก 150 กรัมได้มั้ง น้ำแข็ง3ช้อนโต๊ะนะคะ เกลือประมาณครึ่งช้อนชา แล้วก็ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะ คนคนคนเข้าด้วยกัน เพราะว่าเจ้าปูอัดของเราอ่ะ เนื้อมันจะหวานนะคะ การที่มีแป้งที่มีลักษณะเค็มนิดๆหอมหน่อยๆเนี่ย จะช่วยชูรสได้ดีเลย ทีนี้ในส่วนของแป้งของเราเนี่ยที่เราใส่เกลือไป เกลือจะมีประโยชน์2อย่าง 1. ช่วยในเรื่องความเค็มนะคะ 2. จะทำให้กรอบนาน ตัวน้ำแข็งที่ใส่เข้าไปนะคะ ก็ผสมกับน้ำเปล่านิดนึง ก็คือว่า เวลาทอดเนี่ย ถ้าอุณหภูมิของแป้งเย็นจัดนะ แล้วไปทอดในน้ำมันที่ร้อนนะคะ มันจะทำให้แป้งกรอบนาน จริงๆเอาน้ำแช่เย็นก็ได้แต่กบขี้เกียจกบก็เลยใส่น้ำแข็งลงไปด้วย น้ำเกลือก็จะทำให้น้ำแข็งอยู่นานด้วยเหมือนกันนะ คือเราต้องการให้อุณหภูมิของแป้งขณะที่เราทอดเนี่ย เย็นจัดๆเลยนะคะ แล้วลงไปทอดเนาะ เทคนิคใครเทคนิคมัน พอทอดเสร็จเอาขึ้นมา หลังจากทอดเสร็จเรียบร้อยเราก็จะใช้ส้อมเนี่ยกรีดแป้งโรยลงไป ให้เป็นตัวพวกนี้ เล็กๆกรอบๆ ได้ยินเสียงความกรอบไหม กรอบมาก แล้วก็เค็มอ่อนๆด้วยนะคะ ทีนี้มาเจ้าปูอัด ชิมเปล่าๆก่อนนะ มันจะกรอบนอก นุ่มใน จะไม่เหมือนที่เขาขายกันตามร้านนะคะ ความกรอบจะอยู่ทนกว่านะ ปกติแล้วกบทอดเนี่ยเป็นชั่วโมงก็ยังกรอบอยู่ ลองดูนะ ใส่เกลือนิดนึง น้ำเย็นจัดก็ได้ถ้าไม่มีน้ำแข็งเอาน้ำเย็นๆจัดๆ แต่น้ำแข็งมันจะทำให้อุณหภูมิมันขึ้นเร็ว พอมิกซ์กับเกลือเนี่ย จะเยี่ยมมาก อยู่ได้นานนะคะ อร่อยมากเลย ง่ายๆ